สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วโลก แดงๆๆ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม มาตามต่อให้หมู่เจ้าเนาะครับเนาะ บ่ได้ตามต่อดอก ตามบักงิ้วคิวตลอด จะมันคักแน่คัก อุบาทว์อุเบี้ย 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 607 พอนะ โอ้ย อุบาทว์อุเบี้ยแต่ไปทองแหล่นี่แหม ว้าย บ่ทันสิว่าระดับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมบ่ เพราะฉะนั้นข่อยสิบอกหมู่เจ้าที่ว่าผู้ใดติดตาม ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิม บ่มีจน เนาะ มา บาดที่นี้ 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 กะบาดที่นี้ มาเบิ่งเลขบักงิ้ว เลขบักงิ้วก็คิวตลอด ท่านผู้ชมต้องจอดรถมาดู เอิงเอย บักงิ้วคิวตลอด อยู่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มา ครับ สิพามาเบิ่งคักๆ คักกึกแน่แท้ มีหัวหน้าใหญ่มา บักงิ้วคิวตลอดมื้อนี้ มีห้าหน่วย ห้าท่าน เชิญมา ถ้าพ่อพี่น้องชาวชัยนา ชัยนา เพิ่น เวลาเพิ่นมีการมีงาน หรือว่าเพิ่นจ้างไปเล่นบ้านเพิ่น ถ้าว่าเพิ่นมักจ้างงิ้วไปเล่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชม คันแม่นภาคอีสานเฮาก็คือหมอลำหมอหยังไปกันนะ โอ้ แต่ว่าเขาว่างิ้วคิวตลอด ป๊าด อ่ะ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 เท่านั้น งิ้วคิวตลอด อ้าว ลุยบัด หน่วยแรก อ้าว เจ้ามาก่อนหมู่เลย เดี๋ยวหัวหน้าเจ้าปิดท้ายรายการ หน่วยใหญ่กว่าหมู่นี่เอิ้นหัวหน้า อ่ะ ให้เด็กน้อยมาก่อน โอ้ อันบักงิ้วหน่วยน้อยกว่าหมู่นั่นมา บักงิ้วหน่วยน้อยกว่าหมู่ แต่ว่าหน้านี่ โว้ พ่อทองแหล่เป็นตาเอาไปถ่ายคลิปนำอยู่ดอก เหลียวเบิ่งหน้าบักงิ้วหน่วยนี่ เป็นหยัง หน้าผีครับ เรื่องสิไปเบิ่ง ป๊าด โอ้ย บักงิ้ว เออ แปลกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน พ่อทองแหล่เจ้าอย่าสิเบิ่งผู้ตาผู้เดียวหลาย มา แนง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  พ่อใหญ่ทองแหล่ เจ้าไปเอาบักงิ้วมาแต่ไส บักงิ้วของเขาไปลักเอามาจากต้นพ่อใหญ่หมานบ้านโคกหัง บ่แม่นลักดอก ขอเพิ่นอยู่ แต่ว่าสิไปขอเพิ่นล่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่อยู่ครับ ก็เลยขอปากเปล่า พ่อใหญ่หมานขอบักงิ้วจักสี่ห้าหน่วยเลยเด้อ ก็เออเอาเองนั่นล่ะว่า กลับไปจับ เอาไป กลับไปเอา เดี๋ยวกลับไปพ้อเพิ่น คน นี่กันครับ ก็เดี๋ยวไปหาเพิ่นดูอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นทีหลังก็ได้ อ่ะ มาเบิ่งบักงิ้วพร้อม พ่อทองแหล่คนเดิม งิ้วคิวตลอด งวดนี้ วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 งวดที่ 3 ของบักงิ้วคิวตลอด 12 ให้มาแล้ว ตรงเป๊ะ งวดที่ 1 นั่นให้สองตัว 73 งวดที่ 2 มา วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ผ่านมาบ่หัน <laughs> 607 พอนะ เฮ้ย ข่อยว่าก็เห็นนี่แหละ แม่นคักเนาะ เอ้า มาเบิ่งว่านี่จะคุยอะไรนักเลย บ่ว่าจะคุยแล้ว หน่วยแรกหน้าผี หน่วยน้อยๆ นี่ ขึ้นหน้าเวทีก่อนหมู่เลย เอ้า มา ให้ทองแหล่เจ้า ส่องให้เพิ่นเบิ่ง แล้วก็ท้วงให้เพิ่นเบิ่งพร้อม เจ้าเว้าวางใด คันเจ้าเห็น เจ้าเบิ่งเลขบักงิ้วนี่ คันเจ้าท้วง เปรียบเทียบกับ เป็นเลขเซียมซีหรือเป็นเลขธูป มา สิท้วงให้เบิ่งบาดนี่ บักงิ้วหน่วยแรก หน่วยน้อยกว่าหมู่นี่ เด็กน้อยกว่าหมู่นี่ มาหน่วยสั้นๆ คอรอหน้าผีพร้อมนี่ เป็นตาเอาไปถ่ายคลิปนำอยู่ดอก เพราะว่าให้ผีย้าน เอ้า บักงิ้วหน่วยแรก ตัวเล็กพริกขี้หนูนี่ เราต้องเรียกไอ้ท้วงให้เบิ่ง 589 อ่ะ เขียนไว้หมู่เจ้า บักงิ้วหน่วยแรก เอ้า หมู่เจ้าบ่เขียน ข่อยเขียนเองก็ได้ มา เดี๋ยวพ่อทองแหล่เขียนก่อน มาที่นี่ มีปากกงปากกาสมุดเรียบร้อยแล้ว บักงิ้วหน่วยแรก บักงิ้วหน้าผีหน่วยแรกนี่ 589 อ้าว ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว แนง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  ไอ้จุดแรกของบักงิ้วหน่วยแรกนะครับท่าน อ้าว จุดที่สอง แนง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  จุดที่สองเด้อครับนี่ จุดที่สองก็ต้องเฮ็ดดนตรีแล้วเนี่ย แนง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  อ่ะ แม่นหยังแล้ววะ แนงแนงเจ้า จุดที่สองนี่เห็น 285 ครับ แนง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  เอาจุดที่สองเขียนไว้เจ้า เดี๋ยวลืมเด้ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาท้วงทีหลัง เจ้าบ่ได้ท้วง มีบ่ได้ เดี๋ยวเอาหลักฐานไว้ แนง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  อ่ะ บัดที่นี่จุดที่สามกันนะ จุดที่สาม พ่อใหญ่ทองแหล่ เจ้าก็เบิ่งให้เพิ่น ครับ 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 อ่ะ เบิ่งไปเรื่อยครับ เบิ่ง ก็บ่แม่นว่าสิท้วงทุกหม่องดอก ปล่อยให้หมู่เจ้าท้วงเนี่ย นี่สิไปท้วงเอาแต่ผู้เดียว เห็นว่าท้วงเขาแล้วก็ได้ แม่นอยู่ ปล่อยให้ผู้อื่นเขาท้วงนำเด้ เขาอยากท้วง เจ้าไปท้วงลัดเขา ไปยี่ห้านี่ ครับ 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 อ่ะ ท้วงใส่หมู่เจ้า เขาเรียกดนตรีให้ อ่ะ เบิ่งเอา นี่งิ้วหน้าผี หน่วยน้อยกว่าหมู่ เอาเบิ่งทางหน้าบัด ท่านผู้ชม เบิ่งคักเด้อ สิว่าพ่อใหญ่ทองแหล่เว้า นี่ คือหน้าผีบ่พุ่น เห็นบ่นี่ งิ้วหน้าผีนี่ เห็นบ่นี่ เบิ่งเอาครับ อยู่หน้าทั้งตาทั้งคิ้วทั้งหยัง เป็นตัวเลขตัวโชคตัวลาภ ท่านผู้ชมเห็นบ่ บ่ท้วงดอก พ่อทองแหล่จ่งไว้ให้หมู่เจ้าท้วง เอา อ่ะ แนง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  หมู่เจ้าเห็นเป็นอีหยัง ก็พ่อทองแหล่เห็นอยู่ แต่ว่าให้หมู่เจ้าท้วงเอา อ่ะ เบิ่งเอาครับ เดี๋ยว เบิ่งบ่โดนดอก จะไปเบิ่งโดนหลาย มันมีห้าท่านบุญ อ้าว ท้วงก็ได้ซะนะ หม่องคาง หม่องคางงิ้วหน้าผีนี่ เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิท้วงให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ข้างๆ ข้างๆ โอ้ งิ้วก็มีคางเนาะ มีเบิดละ แต่สะพานก็ยังมีตีน อ่ะ งิ้วก็ต้องมีคาง อ่ะ แม่นหยังล่ะเจ้า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิท้วง อ่างแหน่งแหน่งแหน่ง ก็พ่อทองแหล่สิท้วงให้หมู่เจ้า ก็ 715 ก็ 715 เอา 715 พอ จบข่าว โอ้ 71 สิเขียน 715 ไปเขียน 175 เอ้า กะซ่างมัน ปล่อยไปเลยตามเลย พอ หน่วยแรกพอบัดนี้ มันสิหลายโพด มันสิบ่แปดหน้ากระดาษบ่ติเงี้ย สิเบิดบักงิ้วห้าหน่วยอะ มันบ่เข้า มันก็อยู่บ่ได้แล้ว พ่อใหญ่ทองแหล่ เจ้าอย่ามาคุยหลาย แม่นอยู่หรอวะ หาผู้ลางคนเพิ่นคิดก็บ่เถียงดอก นี่นะครับ งิ้วหน้าผีหน่วยแรก ไป บัดนี้ เอาหน่วยที่สองเข้ามา หมู่เจ้า แนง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  กะท่านที่สอง นี่แหละครับ งิ้วหน้าผีท่านที่สอง หนึ่ง พ่อทองแหล่สิท้วงคือเก่าล่ะ หน่วยที่สอง สองงวดที่แล้วนี่เอามาเจ็ดหน่วย ทายลวกๆ บัดที่นี่เอาดีๆ ห้าหน่วย ห้าท่าน อ่ะ นี่งิ้วคิ้วตลอด หน่วยที่สองนะครับท่าน สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับเบิ่งรับฟังเท่านั้น พ่อทองเดิมคนแหล่นี่ให้โชคให้ลาภ อันนี้บักงิ้วหน่วยที่สองนี่ พ่อทองแหล่สิท้วงนะครับเด้อ บักงิ้วหน่วยที่สองนะครับ บักงิ้วหน่วยที่สอง พ่อทองแหล่สิท้วงให้หมู่เจ้าเบิ่ง 589
89
ตัวเดียวกันกับหน่วยแรก บ่ต้องเขียน เพราะว่าเขียนไว้แล้ว 589 แล้วที่นี่ก็เบิ่งตัวใดอีกบ่ มีบ่ หน่วยที่สอง พ่อทองแหล่ท้วงตรงกันกับหน่วยแรก แล้วก็ 947 เขียนก่อน 947 เสียงผู้ใดบ่ไปแปะอยู่นำหมู่นี่ 9 47 เดี๋ยวจังสิไปวงตัวใดมันคัดออกให้ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่เอาเบิ่งเจ้าก่อน พุทธมาตัวมือไปแปรอยู่เฮ็ดหยังล่ะ เขาให้เหตุการณ์เหตุงานน่ะ
เลิกไปแล้ว
แล้วจังได๋ เว้ากับบ่าวเขียดครับ หนุ่มอามว่าให้ทำความสะอาด อยู่ๆ ก็ขึ้นมานี่ เดี๋ยวนะครับเด้อ อันนี้หน่วยที่สอง หน่วยที่สอง บักงิ้วหน่วยที่สองนะครับท่าน เดี๋ยวดูว่าสิทวงให้อีก อันนี้เดี๋ยวหน่วยที่สอง พ่อทองแหล่เห็น แนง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  แนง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  จะฟาว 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 156 ครับ อ่ะ เขียนไป บักงิ้วหน่วยที่สอง จุดที่สอง 156 พ่อทองแหล่เอ้ยเจ้า เดี๋ยวเสียงเว้าแฮงขึ้นหน้าขึ้นตาปาตุ้ย เดี๋ยวผมสิไปคัดออกให้ ตะหน่วย ตะสองหน่วยก็หน้ากระดาษหนึ่งดอก สิรอดเนี่ย มันรอดไปใช่ไหม รอดยากเติบอยู่ดอกครับ คันพ่อทองแหล่ได้ลงมือเองเนาะ พอหมกจุดนี่ หน่วยที่สองก็หน่วยที่สองก็หน่วยที่สอง อ่ะ เบิ่งเอาครับ ให้หมู่เจ้าเบิ่งนะ เจ้าจะไปเบิ่งแต่ผู้เดียวเลย ตัวทองแหล่ถ่วงแต่ผู้เดียว หวง บ่หวงนะครับ ท่านผู้ชม ผู้ใดสิถ่วงก็ถ่วงเอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น โอ้ย มันแม่นแนวพ่อทองแหล่เห็นเนาะ ก็สิอยากถ่วงนะ อ่ะ บ่ถ่วงดอก ข่อยให้หมู่เจ้าถ่วง นี่ครับเด้อ เบิ่ง อันนี้หน่วยที่สองต้น ป๊าด เดี๋ยวนี่เสียงกาฮ้อง นี่มาเอาลักเอาไก่น้อยเด้นี่
กา กา
นี่มันยังก็หยิบเอาหยุมไปเลยเด้ ไก่แม่แฮงบ่มีน้อยอยู่นี่ ไก่น้อยแฮงบ่มีแม่อยู่นี่ ครับเด้อ เอาเบิ่งเอาเป็นแนวทาง แนวถนน บักงิ้วคิวตลอด บ่มีพลาดบัดที่นี่ เดี๋ยว สามนี่ล่ะ งวดที่สาม เบิ่งเอางวดที่สาม นี่เป็นแนวทาง พอ มีอีก โอ้ย เอา พอ งวดที่สามมา เรียกหน้าเข้ามาเจ้าหน่วยที่สาม หน่วยที่สามครับ บักงิ้วคิวตลอด เอา ตัวนี้แฮงสิถ่วง หน่วยที่สาม บักงิ้วสิถ่วง โอ้ บักงิ้วสิถ่วงพอนะ พอทองแหล่ถ่วง เบิ่งก่อนนะ สิถ่วงตัวนี้ก่อนนะ คืองามแท้วะ พ่อทองแหล่สิถ่วงตัวนี้ คืองามแท้ พ่อแม่พี่น้องก็สูนเดียวเดียว เอาครับ นี่ยางเตาปูนเลย บักงิ้วหน่วยที่สาม พ่อทองแหล่จะถ่วงเอาตัวไหนมันซัดซัด นี่แหละตัวนี้แหละมันซัด 067 067 ซัด ท่านผู้ชม
ขาซัดเนี่ย
067
ขาซัดเนี่ยมันคือขี้อะ
067 นี่มันซัด
ซัด
อ้าว 067 ดูเบิ่งมัน ชัดเจนดีครับ อ่ะ มาที่นี่ เอาจุดแรกก็คือ 067 เขียนไว้แล้วละ ต่อมา จุดที่สอง แนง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 แนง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  แนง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  แนงแนงแนง แนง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  71 ครับ ท่วงสองตัวซะนี่ เอา 71 ลงไป หน่วยที่สอง โอ้ หน่วยที่สาม 71 สองตัว ปึ๊บ หน่วยที่สาม จุดที่สอง พอ หน่วยพอจังได๋ บ่ทันอ้อมไหม บ่ทันไปเกษตรไหม เกษตรนี่ บ่ต้องอ้อมอยู่เกษตร อ้าว อันนี้แม่นหยังน้อนี่เนาะ ท่านผู้ชม บ่อนหั้นข้อยก็ทวง 17 ไปแล้ว แต่อันนี้ข้อยก็คิดว่า 17 อีกบ่ต้องทวง ให้หมู่เจ้าทวงเอา อ่ะ พอ จบข่าว อันนี้หน่วยที่สาม พอ เอาหน่วยที่สี่เลี้ยงหน้าเข้ามา เจ้าปวดขาบ่นี่ ยืนโดนต้น มา บักงิ้วหน่วยที่สามครับ เชิญท่าน นี่หน่วยที่สามครับท่านผู้ชม โอ้ เตาปูนอย่างคักเลย หน่วยที่สาม เบิ้งสิทวงให้เบิ่งว่านี่ ข้อยสิทวงให้หมู่เจ้า เรียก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 สองตัว สองตัว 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 สองตัวก็เบิ่งเด้อคักๆ
โอ้ ม่วนว่ะ
49 กับ 49 กับ 83 นี่หน่วยที่สี่ 49 กับ 83 49 แล้วก็ 83 ว้า ตะเลขบักงิ้วมันยิ่งกว่าเลขคำนวณต้น เดี๋ยวสิคัดออกให้นะท่านผู้ชม <laughs> อย่าว่าตกใจเด้อ <laughs> โอ้ย บักงิ้วสี่หน่วยหนักกระดานวะนี่เนี่ย เอา เดี๋ยวสิไปคัดออกให้
นี่ เออ เร็ว
ครับ นี่เบิ้ง
ตาย
บัดทีนี้ก็หมุนไปอีก เอา มีบ่นี่หมู่เจ้า ให้เบิ้งเขาลอกแค่แลนั่นล่ะ เห็นจังใดก็ให้ไปเป็นแนวทาง เป็นโชคเป็นลาภเบิด บ่แต่อยู่หน่วยบักงิ้ว งิ้วคิวตลอด นี่เบิ้งเอานี่ ท่วงแล้วล่ะนี่ พ่อมั่งตัวนี้ ให้ชัดเจนอยู่แล้วนี่ ให้เบิ้ง พอ จบข่าว
จบข่าว
เดี๋ยวก็ไปเบิ้งจุดใหม่บัด อันนี้ก็ เดี๋ยวก่อน เบิ้งทางนี้คือเลข 65 เบิ้งทางนี้ เอา ท่านผู้ชมหมุนโทรศัพท์เบิ่งเอาเด้อ คันเป็นอย่างอื่นไป คันบ่ต้องเรียกสิทวงอีกก็ได้เยอะแล้ว มันสิหลายโพด อ่ะ บัดนี้นี่พระเอกเด้บาดนี่ พระเอกหัวหน้าใหญ่บักงิ้ว เบิ่งบาดนี้นี่ พระเอกเขาสิปรากฏตัวตอนจบ โอ้ย บักงิ้วหน่วยนี่ นี่ บักงิ้วบ่ ที่ว่าสี่หน่วยนั่น สี่ท่านที่ว่าถ่ายทำไปบางหันนี่คือแห้งครับ ว่าง่ายว่าแห้ง คล้ายๆกับว่าคันแม่นเปรียบเทียบเป็นคนนี่ หนังเหี่ยวหนังหยังไป อายุก็สิประมาณ 70 80 พู้นล่ะ คันเปรียบเทียบ บัดทีนี้หน่วยนี่เป็นหัวหน้านี่ โอ้ เด็กหนุ่มอยู่นี่ หน่วยนี่บักบ่ทันแห้งครับ บักงิ้วเป็น นี่ละ หน่วยนี่ละเป็นอาจารย์หมู่ เบิ่ง สิโชว์เบิ่ง แน่ๆๆ พระเอกมาแล้วครับ นี่บักงิ้วหน่วยสุดท้ายเป็นหัวหน้าหมู่พร้อม เดี๋ยว สิเบิ่งของดีใจเย็นนี่นะครับ นี่ตรงจมูกบักงิ้ว ตรงหน้าบักงิ้ว พอสัก ท่านผู้ชมเห็นหยัง ตอนนี้บ่ทันท่วงดอก สิคอยหมุนไป ให้ท่านผู้ชมเบิ่งช้าๆ
เดี๋ยว
หมุนช้าๆ หมุน โอ้ย เว้าก็ได้เนาะ หมุนช้าๆ ตัวพ่อใหญ่นี่เว้าบ่ชัดต้น จักแล้วตะกี้ก็ได้ยิน บอกว่าใช่ดีพ่อใหญ่เลย
ชัด
ไปเว้า โอ้ย ไปเข้ากรุงเทพฯ ใหม่ๆ นี่ ทำไมเจ้าคือย่างซาแท้ ไปกว่าเขาย่างซาอยู่ต่อหน้าเฮา อะไรซาพะนะเขาว่า อ่ะ บัดทีนี้เห็นห้าครับ อยู่จมูกบักงิ้ว มาหมุนไปอีก แนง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  นี่ พระเอกอยู่บังนี้ อ่ะ บาดทีนี้ อันตัวใหญ่ๆ ดำๆ นี่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหน้าผีที่แท้จริงของบักงิ้ว นี่ครับหัวหน้า เออ บัดนี้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เจ้าเคยเห็นบ่ นี่แหละงิ้วหน้าผี นี่เบิ่งนี่ เอาเบิ่งครับ นี่แหละ นี่แหละหัวหน้าหมู่ที่ว่าผมไปเอามา นี่ละท่านผู้ชม เบิ่งคักๆ งิ้วหน้าผี หน้าตาเป็นจังซี่ละ นี่ละที่ว่าอันคนซื่องิ้วหรือว่าผีบักงิ้วก็คือเป็นแบบนี้ ผู้ใดบ่เคยเห็น ให้มาเบิ่งช่อง โอ้ พ่อทองแหล่คนเดิม
คนเหงาอะ
ว่าผีบักงิ้วเป็นหน้าจังใด เป็นหน้าจังซี่ครับ คันบ่มาเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิม สิบ่เห็นผีบักงิ้วครับ ป๊าด นี่ครับ ผีย่างคักเลยนี่ เอาเบิ่ง สิเบิ่งหน้าผีบักงิ้ว โอ้ สิตีเป็นเลข อยู่ตา ตาข้างหนึ่งเป็นเลข 7 ตา โอ้ ตาข้างซ้ายท่านผู้ชมเป็นเลข 7 ตาข้างขวาท่านผู้ชมเป็นเลข 5 แล้วก็อยู่ข้าง แสดงว่าเอานั่น เอาเป็นไฝซะ ไฝข้างตาข้างซ้ายนั่นคือ 0 075 ครับ พ่อต้องทวงแลให้หรอ 075 แนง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  075 นี่ละหน่วยสุดท้ายแล้วล่ะ จะไปตกใจ พอ บ่มีดอกบัด ท่านผู้ชมเห็นนี่ โอ้ย พ่อทองแหล่เจ้า ข้อยละว่าแม่นสิท่วงแค่ตัวเดียวสองตัว บ่แม่นต้น มันข่อยมาเบิ่งอีหลีมันหน้ากระดาษเรื่องต้น เดี๋ยวสิคัดออกมาให้ครับ 075 พอมาที่นี่ นี่เบิ่งนี่ เฮ้ย เดี๋ยว หน่วยนี่ยังถ่ายทำบ่ทันเบิด ยังถ่าย ยังให้เบิ่งผีเจ้าก่อน นี่นะครับ หน่วยที่ 5 นี่ นี่ละ ผีบักงิ้ว ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เว้ากันปากต่อปากต่อๆ กันไป คันผู้ใดอยากเห็นผีบักงิ้ว คือมาเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ช่องยูทูบ กดพิมพ์เข้ามา ติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วย นะจ๊ะ โอ้ นะครับ
อาจารย์ อาจารย์เนี่ย
ทวน เห็นบ่ เอ้ย หัวก็เห็นนี่ โอ้ จะได้ไปค้นพบผีบักงิ้ว ครับเด้อ อ่ะ มาที่นี่พ่อ ที่ออกข่าวกะห้านี่ละ ผีบักงิ้วนี่ละ บ่เคยมีผู้ใดถ่ายทำผีบักงิ้วให้หมู่เจ้าเบิ่งจักเทื่อเนาะครับเนาะ บัดที่นี่ ปาด พ่อจบข่าว โอ้ย บ่ได้ จบบ่ได้ เห็นเลขอยู่ บ่ถ่ายทำมาท่านเบิด หมุนไปอีก นั่งแหนง เออ มีเท่านั้นละ นี่
ตัวเดียว
เดี๋ยวเอาผีนี่จักหน่อย โอ้ เอานี่จักหน่อยนี่ เดี๋ยวก่อน พ่อทองแลเจ้าอย่าหยิบไปมาหลาย ข่อยตาลาย ครับครับ 90 แถม 90 นะครับเด้อ อ่ะ พ่อ นี่ละ บัดผม นี่ละ หน้าผี เอา บัดที่นี่มาสนทนาปัญหาเรื่องโชคลาภกับพ่อทองแลจักหน่อย ไป ผู้ชม บัดที่นี่มาได้เบิ่งได้แลได้หยังกันแล้วนี่ เอา บ่าวเขียดรายงานตัว นี่ครับ รายงานตัว สวัสดีท่านผู้ชม
ครับ
เออ นี่บ่าวเขียดมา เขาหนุ่มอามว่าให้กวดอันนั้นให้เนี่ย อิหยังบุอยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นมา
ยังเฮ็ดอยู่เยอะนี่แล้วนะ
เดี๋ยวเราไป
ยังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่ อันหมู่อยู่บ้านสว่างนั่น พ้อกันจักเทื่อวะ
บ่ล่ะครับ
โอ้ เออ เออ หมู่อยู่บ้านสว่างจะแล้วคือจังบ่ได้บ่ <coughs> ว่าไปครับ
หำ
ซื้อหำบ่ โอ้ ซื้อหำพะนะ หมู่บ่าวเขียดจักให้ขึ้น คนมันคือกันนะ อ่ะ มาที่นี่ท่านผู้ชม เอาซ้ำนี้ละเนาะ นั่นละ ขอให้ได้โชคได้ลาภ ห้วย บ่ทันได้ถ่ายทำ บ่ทันได้ส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งต้น ที่ว่าอันเขียนไว้บ้องหันเนาะ เดี๋ยวก็ส่องให้เบิ่งได้แม่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ เขียนไว้บ้องหันเนาะ โอ้ บักงิ้วห้าหน่วย บักงิ้วห้าหน่วยนี่เบิ่ง งวดบ้องหันมานี่ พ่อทองแลท่วงเลขสามสี่เทื่อเด้อ อันนี้ท่วงจักเทื่อเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เทื่อพอดี อ่ะ บ่เป็นหยัง ให้เป็นแนวทาง อ่ะ ท่วงไปเลย หน่วยแรกด้วยหยังก็ซะ เอารวมไปรวมบัดนี้ เอาให้อยู่ได้นี่ละ เลขอิหยังเกาะ บักม่วง โอ้ เอาบักม่วงพอนะ บักงิ้ว
นี่
เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งดีกว่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยว มาท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันครับ นี่ละ บักงิ้วคิวตลอด ที่ว่าพ่อทองแลท่วงบ้องหัน นี่นะครับเด้อ เอาเบิ่งเอานี่ หมวดสามตัว 589 285 175 947 156 067 075 นี่ครับ บักงิ้วคิวตลอด หมวดสามตัว เอาหมวดสองตัว แน่งๆๆ ถามหมวดสองตัวก็ 71 49 83 พ่อจบข่าว 71 49 83 นี่คือหมวดสองตัว นั่นละ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 เนี่ยท่านผู้ชมโชคดีกับบักงิ้วคิวตลอด ให้มาสองงวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 3 หมู่เจ้า ให้สามตัว หุ่นว่าหันซ้ำสามตัวตัวละ 607 แม่ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน เนาะ อ่ะ มาที่นี่กะงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 ขอให้ท่านผู้ชม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตากัน เลขบักงิ้วคิวตลอด ฟังแต่ซื่อเหลือกินแล้ว บักงิ้วคิวตลอด สงสัยนี่เอิ้นซื่อเพิ่นถืก หรือว่าตั้งซื่อให้ บ่มีคนตั้งซื่อนี่เด้ บัดที่นี่แสดงว่าถืกใจ ซื่อนี่ บักงิ้วคิวตลอด โอ้ แสดงว่าคันเว้าจังซี่ คันสมมุติว่างวดที่ 3 นี่ งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 นี่ คันแม่นงวดนี้เข้าอีกติ <laughs> ดังอย่างคัก บักงิ้วคิวตลอด แสดงว่าถืกใจ แสดงว่าซื่อนี่ ซื่อคำว่าบักงิ้วคิวตลอดนี่ถืกใจเพิ่น หรือว่าบ่เคยมีผู้ใดตั้งซื่อนี่ โอ้ คันมันถืกใจบัดนี้ หมู่เจ้าสิบ่ให้พ่อทองแหล่ดังทุกงวดเข้าสามตัวบ่ติ แน่นอนครับท่านผู้ชม ก็ผมถึงเว้าไว้ก่อนหน้านี้ว่า ผู้ใดติดตามช่องพ่อทองแหล่ กดติดตามพ่อทองแหล่ หมู่เจ้าบ่มีจน มีแต่รวย แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเดือนใด วันใด อันใดก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลา อ่ะ พอจบข่าว บัดที่นี่ละ พอละ มาเอาแต่เสียง เอาเท่านั้น พอกลับไปกลับมาได้ อัน เดี๋ยว เอาล่าไปภาพนี่แหละ นี่นะครับเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับบักงิ้วคิวตลอด ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้หมู่เจ้าเบิ่ง เป็นแนวทางแนวทางไปซะละ ก็ไปเบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขตัวหยัง เบิ่ง แล้วก็ไปวันที่ 16 เมษายน ก็เอามือไปคลำๆ ถามข่าวพี่น้องเจ้าเนี่ย ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง เป็นได คือบ่เฮา ก็ถามเจ้าก่อนตัว เอาเท่านี้ละ ก็นี่ละ พ่อทองแหล่คนเดิม อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ พ่อทองแหล่ไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินยามมื้อแลง ไล่งัวไล่เป็ดเข้าคอกเนาะครับเนาะ อ่ะ บัดทีนี้ก็เอาส่ำนี้ละ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน เบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมทุกอย่างล่ะ บ่มีเขามากวนหมู่เจ้าดอก มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะ คันอาบน้ำนี่เย็น นะท่านผู้ชม ผู้ใดชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คันอาบน้ำนี่เย็นครับ อ่ะ คันเข้าห้องแอร์หนาว พอจบข่าว สวัสดีครับ อยู่ห้องพ่อทองแหล่คนเดิม ไป